พี่เม้งว่าอยู่ไหม
หมายถึง
ฮอยลุน
จะอยู่ต่อไหมเหรอ
อืม
นี่คือต้องมีคนมา ซื้อใหม่มาให้ดีกว่านี้
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณต้องพัฒนา2ตัวสมมุติฮอยลุนเอาไว้ใช่ไหมซื้ออีกตัวหนึ่ง
ใช่ เออ เออ
อ่ะผมให้เป็นเลียมดีแลบเนี่ยที่ชอบกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แล้วซื้อดูกันหน้าคุณต้องพัฒนา2ตัวเนี่ย
ไม่ได้
สองตัวอืม
แล้วใครจะยิงอ่ะ
โอ้ใช่
อืมอืมอืม
ถูกว่าคือคุณต้องซื้อตัวที่มันพร้อมเล่น
อืม
ศูนย์หน้ามันสำคัญมากนะ
อืม
เป้าหมายแรกที่คุณจะทำทีมฟุตบอลคุณต้องซื้อศูนย์หน้าเก่งๆก่อน
อืมอืม
ไม่รู้ว่าคุณมีตังค์ไม่มีตังค์ไม่รู้ว่าเพราะถ้าหน้าไม่ยิงเนี่ยมันจะไปชนะใครเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณต้องมีตัวที่เก่งกว่าฮอยลุน
อืม
เซิร์กเซ่เนี่ยไม่ใช่เบอร์9 ลองมาหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องซื้อที่เก่งกว่าแล้วคุณพัฒนาฮอยลุนไปแต่ถ้าคุณมองว่าฮอยลุนเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
อาโมริมมองว่าเฮ้ยคนละแนวแล้วพัฒนายากเนี่ยคุณต้องขาย
ก็ขายไปขายแล้วเอามาใหม่
แล้วคุณซื้อใหม่
อะไรนะเกลเซสเอาไหมของเด็กเก่าเขาอะ
มัน เยเคเลส
สปอร์ติ้งอะ
มีความรู้สึกว่ามันจะไม่มาว่ะ
ไม่มาอะ
เห็นบอกอาร์เซนอลอะไร
เออ
อืมเอาแล้ว
ข่าวมันบางมากเลยนะ
ส่วนตัวพี่เม้งคิดว่าตัวนี้มัน
คือผมชอบนะ character ดุดัน
เออ
เออ
ยิงบอล
แต่ character ดี
คมใช้ได้แล้วก็เข้าฮอสดีอะไรดีแต่ผมไม่รู้ว่าพอมาเล่นระดับพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยมันจะดีไหมอ่ะ
ใช่